สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะวาก็จะมารีวิวตัวนี้เลยตั้งตอน คุชชั่นของ Doctor Jart อะไรหลายๆคนรู้จักคุชชั่นของเกาหลีนู่นนี่นั่น รู้จักว่า Doctor Jart มีสกินแคร์ที่โด่งดังมาก ตอนนี้นะคะ Doctor Jart ได้ทำตัวคุชชั่นออกมาแล้ว ซึ่งมันก็ทำมาสักพักแล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้เป็นตัวที่เรียกว่าอีตัว Cicapair ตัวที่โด่งดังมากในการลดรอยแดงของ Doctor Jart แล้วตอนนี้ได้ออกมาเป็นคุชชั่นแล้ว วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ยังไม่ได้ปลดรอย โอเค กล่องนี้เขาจะลักษณะเหมือนสกินแคร์กล่องอะเปิดมานะคะ Get stronger อืม ดูดี เปิดพึบพึบ <gasps> แพ็กเกจเป็นแบบสีใสรุ้งฟุ้งฟิงอ่ะดู ตึงตึงมันจะเห็นไหมเนี่ย อ่ะ จะเห็นไหมเนี่ย อ่ะ อย่างนี้ อ่ะ เฮ้ย เลิศ แล้วก็เป็นสีขาว แล้วก็เป็นสีฟุ้งฟริ้ง พอเปิดมานะคะ จ้าจานก็จะมีคำว่า Cicapair เขาเขียนว่า be yourself with green อ๋อ คือใช้นี้แล้วจะเลิศ แล้วก็ต้องมีตัวซีลแบบนี้ ซึ่งเรายังไม่ได้แกะ มากไปกว่านั้นจ้า มันก็จะมีนี่ เป็น refill แถมมาให้อีกตัวหนึ่ง ซึ่งตรง refill นี่เป็นสีเขียว แต่ก็เป็นแบบวิบวับวิบวับวิบวับ หมดแหละ อยากลองมากอ่ะ โอเค ทีนี้เราจะมาลองกันดีกว่าว่าตัว texture มันเป็นยังไง สำหรับตัวพัฟ อืม เนื้อไม่ได้แบบโคตรแน่นอะแต่ก็แน่น นึกออกไหม เราจะมาเปิดฝากันก่อน ว้าว ตัวเนื้อมันจะออกแบบ ไม่รู้มันเห็นหรือเปล่านะ แต่สำหรับเราเรามองมันออก pink อะมันออกสีชมพู เออ ตอนนี้หน้าเรามีสกินแคร์แล้วนะคะ เราก็จะมาลองตัวคุชชั่นกันเลย เราจะ tap ไป เบามาก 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 โอ้โห ขึ้นมาขนาดนี้ เบามาก เบามากจริงๆ เอาไงดี อ่ะลอง เราจะลองตรงส่วนที่เรารู้สึกว่าแดง ตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเลเวลของมันในการปกปิดจะเป็น เฮ้ย คือส่วนตัวมองว่ามันแอบขาวนะ แต่ว่าพอลองเกลี่ยแล้วก็ไม่นะ อุ๊ยเยอะไป เกลี่ยแป๊บ เฮ้ย มันดีว่ะ ตัวกลิ่นนี่คือเป็นกลิ่นเดียวกันกับไอตัว Cicapair เซรั่มของ Doctor Jart เลยนะ ตอนแรกเห็นมะ ตอนเนี้ย ตอนแรกมันจะมีแบบมีรอยตรงเนี้ยสิวอะตอนนี้ก็คือแบบปิดได้ประมาณหนึ่ง แต่ก็คือแบบ คือถ้าปิดคือสิวปิดมันใหญ่เก็ตปะ คือถ้าปิดมากกว่านี้คือแบบ you you ฉาบอะไรมาแล้ว เออ อันนี้ส่วนตัวนะ ส่วนตัวมองว่ามันไม่ได้แบบโคตร full coverage อะอะถ้าเต็มสิบก็อาจจะให้ coverage ของ Doctor Jart ตัวนี้ประมาณแปดอ่ะ ประมาณแปดอืม เพราะว่าด้วยความที่หนึ่งคือ texture เขามีความ moisture คือค่อนข้างแบบว่า glow แล้วก็แบบว่า เหมาะกับคนผิวแห้ง แล้วก็เน้นแบบปิดปิดพวกแบบรอยเล็กๆบนผิวรอยแบบแดงๆจุดๆที่แบบต่างๆนานาโดยเฉพาะรอยสิวเห็นป่ะตอนแรกตรงนี้แดงมาก ตรงเนี้ยหายไปแล้ว แต่ว่ามันเน้นแบบงานผิวที่ กลบรอยแดง เออ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็คือบำรุงไว้ด้วยเพราะว่ามันมีเซรั่ม เนี่ย ถ้าทาก็จะสังเกต ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ดูแบบว่าโคตรต่างอะแต่มันทำให้ผิวแบบดู glow แล้วก็แบบว่าสม่ำเสมอแล้วก็ลดรอยแดง ขนาดนั้นไหมก็ไม่ขนาดนั้นในส่วนรอยดำแต่เรามาลองดูว่าถ้าสมมติแบบว่าเพิ่มไปอีกมันจะกลบไหม อ้าวเยอะไปกู เฮ้ย ถ้าเติมไปอีกมันก็แบบดีขึ้นนะ แต่ว่า ใช้คอนซีลเลอร์เถอะ <laughs> เออ อ่า ภาพรวมเป็นไง ตัวนี้ ชอบว่ะ มันมีความหอมแบบกลิ่นเซรั่ม แล้วมันมีความแบบได้บำรุงไปด้วย แล้วหน้าแบบดูผ่องแบบเป็นผิวที่ ไม่ได้ เอาจริงๆไม่ได้ glow ขนาดนั้น ถ้าใครใช้จองแซมุนเรารู้สึกว่าจองแซมุนเหนอะกว่าอีกอะตัวนี้มีความแบบ บำรุงผิวแต่ไม่เหนอะมันมีแค่สองสีนะ แต่ตอนแรกเรามองดูเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยสีมันแบบว่าใช้ได้ปะวะ แต่พอมาทาจริงๆ พอมันเกลี่ยไปอะ มันโอเคเลยกับนี่แค่เบอร์สองเองอะเออ มีแค่สองเบอร์เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเฮ้ยชอบอ่ะ อืม ถ้าทาเต็มหน้าเราคิดว่าจะโอเค ในจุดนี้ เลิศค่ะ